โอ้โฮ จริงๆต้องบอกก่อนว่าแบบอลิสไม่ได้เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผูกพันกับ Warcraft มาก่อนนะคะแต่ว่าสิ่งที่ประทับใจก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆในเรื่องที่ตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยเราคงไม่อินแน่เลยเพราะมันก็แบบไม่ใช่มนุษย์อะไรมากมายเนอะแต่ว่าพอดูแล้วโอ้โฮมันมีความสัมพันธ์ที่น่าสนใจเยอะมากก็รู้สึกว่าผูกพันกับตัวละครแล้วก็ประทับใจในความสัมพันธ์นั้นๆค่ะชอบพระเอกค่ะหล่อตาสวยเป็นประกายจนจบเรื่องเลยก็ชอบค่ะใครนะคะที่ เอ่อกังวลอยู่ว่าไม่ได้เล่นเกมจะรู้จักตัวละครไหมจะสนุกไหมก็บอกได้เลยนะคะว่าอลิสก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เล่นเกมมาก่อนก็สนุกมาก enjoy มากค่ะก็มาดูกันเยอะๆนะคะสำหรับ Warcraft ค่ะ
ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นแฟนของ Warcraft นะครับภาคที่ สาม Reign of Chaos แล้วก็ The Frozen Throne นะครับ พอมาได้มาดูหนังของเขาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นภาคปฐมบทที่ที่เรากำลังมาได้ถูกทางมากๆสำหรับสงครามระหว่าง Alliance นะครับแล้วก็เผ่า Orc ก็น่าติดตามมากๆครับว่าภาคที่สองและภาคที่ สาม จะเป็นยังไง แต่สำหรับคนที่เอ่อคิดว่าจะมาดูภาคนี้แล้วก็เกิดการลังเลใจเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าลังเลเลยครับ มาดูเถอะครับ ไม่ว่าคุณจะเคยเล่นเกมมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าจะเคยได้ยินคำว่า Warcraft มาก่อนหรือเปล่า แต่นี่คือหนังคุณภาพอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะมอบให้กับคนไทยทุกคนได้ดูกันนะครับผม
รู้สึกดีมากรู้สึกว่าแบบฉากที่มันเป็น emotion นี่คือแบบว่าเราตื้นตันจริงๆเพราะเหมือนด้วยความชัดของมันอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราอยู่ตรงนั้นจริงๆรู้สึกอย่างนั้นจริงๆฉากที่เรียกน้ำตาก็คือเรียกน้ำตาได้จริงๆชอบตัวที่เป็นเอ่อชื่ออะไร Agora ค่ะที่เขาเป็นเหมือนลูกครึ่งระหว่างตัวเขียวกับมนุษย์อะไรประมาณนี้ค่ะรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนเขาเป็น key สำคัญของเรื่องนี้เลยด้วย มาดูกันค่ะมันมันเหมือนกับว่าเราเป็นตัวน้อยๆที่อยู่ในหนังด้วยจริงๆเพราะมันชัดมากจริงๆรู้สึกว่าทุกอย่างมันดู real เหมือนเป็นหนังจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้สนุกมากๆเลยนะก็เรียกว่าอะไรสมกับที่รอมาเป็นเวลานานนะฮะก็ทำได้เก็บ detail ต่างๆได้ดีมากๆครับผมจริงๆชอบหลายตัวมากเลยนะ แบบเพราะจริงผมชอบ ชอบตัวตัวคิงคิงเลนที่ที่แบบว่าในเรื่องก็ดีรู้สึกว่าเป็นแบบกษัตริย์ที่แบบปกป้องประชาชนของเขาอะไรเงี้ย ผมว่าสิ่งที่ประทับใจประทับใจที่สุดคือเขาเก็บเก็บ detail ความเป็น Warcraft เอาไว้แบบว่าเรียกว่าครบทุกเม็ดเลยอะไรเงี้ยครับผมจาก อ่าเล่นเล่นเกมมาแล้วก็มาดูหนังนะครับเรียกว่าความรู้สึกมันมัน มันดีมากๆเลยครับ ครับก็ Warcraft นะครับผมก็เรียกว่าอะไรนี่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามนะฮะเป็นภาคแรกก็อ่าอยากให้มาดูกันครับก็ไม่ผิดหวังแน่นอน
ก็ Warcraft นะครับสำหรับใครที่เคยเล่นเกมเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ก็ รับรองว่าถ้ามาดูหนังนี่มันแน่นอนครับ ใครที่เคยเล่นเกมนะครับ ใครไม่เล่นเกมก็มาดูได้ครับ หนังหนังเรื่องนี้สนุกมากแล้วก็เอ่อเทคนิคต่างๆอะไรดีดีมากครับ อย่างแรกก็คงจะเป็น ซี จี นะครับ แล้วก็เพราะว่า ซี จี อลังการมากๆนะครับ แล้วก็คือคือมาดู ซี จี แล้วเรา ย้อนกลับไปนึกถึงตอนเราเล่นเกมอะครับ มันเหมือนในเกมอะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่า คือหมายความว่า ซี จี มันอลังการ แต่ว่ามันทำได้เหมือนในเกมมากๆเลยครับสำหรับเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ที่ที่ชอบมากๆก็คือ เอ่อคงคงต้องพูดถึงเรื่องบทนะครับเพราะว่าเอ่อหนังที่ทำมาจากเกมก็ตอนแรกที่เข้ามาดูไม่ได้คาดหวังว่าแบบว่าบทมันจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอมาดูแล้วบทบทสนุกมากครับคือไม่ได้มีแต่เทคนิคอลังการอย่างเดียวครับมีเส้นเรื่องมีอะไรสนุกสนานด้วยครับก็อยากให้มาดูกันครับใครที่ชอบ Warcraft ก็มาดูกันได้ครับ
Warcraft: The Beginning.